หวัดดีเจ้า หวัดดีเจ้า กู้กู้กู้คนนะเจ้า วันนี้ก็ดูบรรยากาศข้างห้องเนาะ เนี่ยนะ ยามเจ๊าๆ จะมาปากั๋นมาเก็บเห็ดขอนน้อยกับเห็ดขอนดำนะเจ้า เนี่ยดูบรรยากาศข้างห้องเนาะ ยามเจ๊าๆ ก่อนไปทำงานเนาะ เนี่ย เรามาดูเห็ดขอนกั๋นดีกว่าเนาะ อันนี้นะเจ้า เห็ดขอนตี้เปิดหน้าไปวันก่อนนะเจ้า ตี้เฮามาทำก๋านเปิดก้อนเห็ดกั๋นนะเจ้า เจ้า เก็บไปแล้วเนี่ย ตังบนนั้นตี้เก็บไปสามก้อนนะเจ้า อันนี้ตังล่างเนี่ยเจ้า ตังล่างนี่มีสาม ฝั่งนี้จะเป๋นเห็ดขอนขาวนะเจ้า ใช่บ่ลุง ฝั่งนี้เป๋นเห็ดขอนขาว ได้ยินเสียงบ่ อือ อันนั้นลุง แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งจะเป๋นเห็ดขอนดำ แวบ กลับมาที่เดิม อ่ะ ลุงก็มาเก็บสิ แวบเลยเนาะ นี่อ่ะ มาดูการเก็บเห็ดขอนขาวเนาะ
เหนียวหน่อย
อันนี้ต้องใช้มีดตัดเนาะ มันเหนียว
หน้าแรก
เนี่ย แล้วก็กินก็เหนียวด้วยนะคะ เห็ดหน้าแรกเนี่ย เหนียวเหนียวเนาะ อันนี้ก็ฟั่งเก็บก่อนไปทำงานนะเจ้า ถ้ามาเก็บแมลงปุ้นเปิ้นจะเฒ่าเนาะ เก็บเหียก่อน เก็บแล้วก็ไปใส่กล่อง แล้วก็ปิดฝาใส่ตู้เย็นไว้นะเจ้าเนาะ นี่เฮาบ่ได้ไปตลาดมาหลายวันแล้วเนาะ ตั้งแต่เยียะเห็ดขอนน้อย เห็ดขอนขาว เห็ดโคนน้อยนี่ เออ เยียะสลับกั๋นไปเนาะ กิ๋นมังนี่เต๊อะเนาะ ช่วงนี้ ก็บ่มังอะเนาะ ก็มีกุ้งอยู่เนาะ เออ กุ้งก็เหลือหั้น 2 โลกั๋นเนาะ ตี้ไปตกมาน่ะ กิ๋นสลับกั๋นไป กุ้ง มีหมู มีป๋าเนาะ วันติ๊ดก็ตกป๋ามาเนาะ บ่ใจ้มังอะเนาะ มีแต่เห็ด บ่ต้องได้ไปตลาดเนาะ ช่วงนี้เนาะ สถานการณ์บ้านเมืองเป๋นอี้เนาะ สนองนโยบายรัฐบาลเนี่ยเนาะ แต่ว่าเก็บก็ปู้นน่ะ หื้อเขาไปแล้ว มันเหนียว มันเฒ่าเองน่ะเนาะ เฒ่า เฒ่าเหมือนคนเก็บสองคนเนี่ยเนาะ เออ <laughs> เฒ่าเหมือนคนเก็บสองคนเนี่ย หื้อเขาไปแล้ว วันก่อนปู้นมีอยู่ก้อนนึ่งก็ต้มกิ๋นไป แมลงวันก่อนไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าแมลงเก็บก็บ่ได้ถ่ายละ หื้อเขาไปละ อันนี้ฝั่งตังบน
นี่เห็ดขอนดำมั้ง เห็ดบด
อันนี้เห็ด
มาแทรกอยู่นี่
เห็ดขอนดำนะเจ้า เห็ดขอนดำมาปนอยู่ในก้อนนึ่งนะเจ้า แล้ว
ก็น่าจะใช่
อันนี้ เออ แล้วมันหยังมันมีเยอะ แล้วเขาซื้อเขามา 20 ก้อนนั่น มันหยังมา 20 กว่าปู้นล่ะ
เขานับผิดอย่าง
เขานับผิดอย่าง
เก็บก้อนนี้มา
อ่ะ เจ้า แล้วก็มาดู หยังก็ เห็ดขอน โอ้ หายไปตี้ฟ้าอากาศแล้วเนาะ โอ้ มาดูเห็ดขอนดำสักหน่อย อ่ะ
ขอนดำมันไม่ดก อากาศมันไม่ได้
นี่นะเจ้า เดี๋ยวนะเจ้า อันนี้เห็ดขอนดำนะเจ้า เนี่ย มัน เนี่ย เฮาเปิดหน้ามันไปก่อนเนาะ เนี่ย มันบ่ค่อยงามเต้าใดนะเจ้า เนี่ย เนี่ย แต่ออกกู้ก้อนแล้วนะเจ้า อันละนิด อันละหน่อยนี่ เดี๋ยวต้องเก็บก่อน เพราะแมลงเก็บมันก็จะเหนียว มันก็จะเฒ่า เป๋นเห็ดลมเฒ่าแหละเจ้า นี่อยากกิ๋นแก๋งอ่อนๆ ก็เก็บก่อน อันนี้แหละเจ้า อ่ะ ลุงเก็บเลย อันนี้ก็วุบวับวุบวับหน้อยนึ่งแหละเจ้า ป้าผ่อหล้าสลับหน้ากล้องบ่ตันเนาะ วุบวับวุบวับเนาะ อ่ะ เอาเห็ดเมื่อกี้ อ๋อ แยกกั๋นใส่คนละตี้เหรอ อ่ะ เสียงก็แหบๆ หน้อยนะเจ้า แม่เจ้ามา เสียงแหบๆ ตื่นใหม่ๆ เนาะ ก่ำลังเตรียมตั๋วจะไปทำงาน เสียงมันแหบๆ หน้อยนึ่ง
เก็บตอนเย็นจ้ะ
ไอ้นี่ล่ะ
เก็บตอนเย็น
เอาไว้ตอนเย็นใช่ไหม
ยังไม่มีดอก มีแต่ขา
มันมีแต่ขา มันไม่มีดอก เห็ดไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยเนาะ ออกมาเนาะ มาล่องงองแงงเนี่ยเนาะ เฮาเปิดหน้าผิดกั๋นในวันก่อนนะ อ่ะ ขอดูเห็ดทั้งสองเห็ดหน่อยค่ะ
นะ มาแกงอยู่
ไอ้ฝั่งนี้เป็นเห็ดขอนขาวนะคะ อันนี้นะเจ้า อันนี้เห็ดขอนขาวนะเจ้า อันนี้เห็ดขอนดำเนี่ย อันนี้เห็ดบดเนี่ยเนาะ เห็ดบดอีสาน เห็ดลมเมืองเหนือปู้นน่ะเจ้า ฮ้องเห็ดลมเนี่ยเจ้า อันนี้เห็ดขอนขาวเนาะ เปิ้นก็ตังอีสานเปิ้นก็ฮ้องเนาะ เห็ดขอนเนี่ยเนาะ แล้วก็อันนี้นี่เห็ดลม เห็ดบดนี่ นี่บ่ฮู้ใจ้เห็ดขอนม่วงบ้านเมืองเหนือนั่นก่อเนาะ เห็ดขอนขาวเนี่ยเนาะ ป้าพอลล่าก็บ่ใค่ฮู้แล้วเนาะ เอา เดี๋ยวต๋อนแม่แลงๆ เฮาก็จะมาผ่อกั๋นเนาะ ว่ามันจะเก็บได้แหมก่อเนาะเจ้า โอ้ นี่ได้เยอะอยู่นะ เห็ดขอนขาวเนี่ย เห็ดขอนดำกับเห็ดลมเนี่ยก็ได้แก๋งนึ่งพอดีอะเนาะ กิ๋นสองคนเนาะ เนี่ย ได้แก๋งเห็ดลมก็ได้นี่ ได้ถ้วยนึ่งเนาะ กิ๋นคาบนึ่งพอดีอะ ก็ทำอย่างอื่นตวยเนาะ อันนี้อีกเนี่ย คนใดผ่านมาก็ได้กิ๋นเนาะ คนใดผ่านมาก็บ่ได้เนาะ ใผจะเอาเห็ดก็ผ่านมาตังแถว EN1 ตังเพเนาะ สำหรับวันนี้เนาะ ก็จะไปอาบน้ำอาบต๋าไปทำงานกั๋นละ ก็มาสวัสดีกั๋นเพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า